ถ้าเจอสูตรเก่าผมหนักกว่านี้อ่ะ
แซงกันลูกแบบนี้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดด้วย
ไม่ก็นั่งนี่ไง
เบ็ดลังเนาะเบ็ดลัง
เฮ้ย ข้างใน เฮ้ย
ครับก็สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับน้าโต้งสองเขย ฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ก็มาหมายเดิมนะครับ
ที่เดิมนะครับ
ที่เดิมนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ ตัวไหมนะครับวันนี้ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเพราะว่าพวกผมก็ไม่รู้จะไปทางไหนครับ มีหมายนี้ให้ตกก็ตกหมายนี้ก่อนแล้วครับ ครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ จะได้ไม่ได้เดี๋ยว ตอนเย็นสรุปผลให้ดูครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุ้นพร้อมกันครับ พูดไป ครับมาอีกแล้วครับสองตัวพร้อมกันครับ ไม่ถ่ายดูเลยครับ เฮ้ยโอ้ตัวใหญ่เลยเนี่ย
ไม่นั่งไหนร่มนู่น
ผมจะอาบแดด นี่มันหมุนขาให้เราใช่ไหม
ต้องอาบแล้ว
หมุนขาลงมาเลยนะ
มาแล้วมันกินปลากู แหละแล้วมันแบบว่ากูลงเต้นเอาวะพุ่นนะ ว่ามันกินมันกินแล้วเดี๋ยวอ่ะ
ตั้งมาแล้วนะ หนูได้ปลาไปให้พ่อแล้ว
โอ้ไปหาเลย ร้อนน้ำกูดิ
อะไร
เลี้ยวละนี่
เอาปลา
ปัดเป๊ะปัดเป๊ะมาทางนี้ปัดเป๊ะปัดไปทางบวชเลย
ไม่คิดว่าหมุนจะได้
ทำไมมันดิ้น
ตัวใหญ่
มาติดท้อง
ปลาฟาว
โอ้สมบัติตรงนี้หาอะไรเนี่ย
โอ้นึกว่าตัวใหญ่
ปวดหัวด้วย
อย่างนั้นลง
ครับ โอ้ยสวย
หัวด้วย
มันก็ลุดตกไปเนาะ จังหวะก็สายโอ้ยเป็นนะ โอ้โห
มาหลอกกูกำลังซิ่งมาอยู่ครับ บอกเริ่มไม่กินหลาย
มาแล้วครับ
หิวมา
มันได้แค่นั้นแหละ
เมาหาคนได้
เราหายเหรอคือดูแรงชอบ
โอ้ย
สั่งที่หมูกับพ่อ
ถ้าเจอสูตรเก่าผมหนักกว่านี้อ่ะ
คือว่าอะไร
เฮ้ย เฮ้ยปลานินว่ะ
มึงไปไข่หัวจะมันหนาว่าแล้วไปไข่หัวจะมัน
เดินเบาไว้
แต่ว่าไข่หัวไอ้ซีซีนี้เลย
ไปนู่นมาว่ามึงจะมาไหนนี่ ไม่ทันแล้วนะโต้เข้ามากลางเถอะ เลย แม่หมูช้าเกินเมื่อกี้ให้รีบหน่อย คนละ
หวาน ติด ไม่มีเกี่ยว
เป็นอย่างวักกันเนี่ยมันคือแบบวัก
วิ่งเลยตัวนี้ไม่หลุด
โอ้มาแป๊บเดียวตามกูแล้ว
ปลาแม่ พาคุณแม่มาได้หรอ
เฮ้ยมันกินคันนี้สองตัวเลย
มึงไม่ต้องพูด
ไม่คัน
ให้มันกินเยอะ
คันมันไม่สมประกอบ
มันหลายลำบากจอยอยู่ดิ ฝั่งขวาคุณดิโต้ ใช่ใช่
ใช่ที่ไหน ใช่ที่ตัว
อะไรเนี่ย
มันเอาไปทอดคน
อะไรนะโต้
ครับ แต้มที่3มาแล้วครับ แจ๋ว
โต้
วิ่งไหม
นี่นะ
ฮัลโหลโอ้ตีถึงทุ่นมันก็ไม่ติดหรอกผมตีฝั่งนู้นหมด
โอเคพี่จะได้รู้ไว้ เดี๋ยวพี่จะมาอีกคันหนึ่งนะ
มือกล้องสั่น วันนี้ตากล้องสั่นไม่มานะครับ
มาดู
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะมาอีกคัน ไม่แน่อาจเกินแล้วนะ
กลัวเบ้าตาตั้งแต่วันนั้นปีแกมกับกูเสียวอยู่
ปลาอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่มันติดอ่ะ
โอ้
หายใหญ่
มาไหม
เดี๋ยวมารอบรถเลย ปลาเผาดิปอกปลาเผาดิ ระวังจะนี่ระวังไง จะไปนู่นเด้อ
ปลาอะไรวะเนี่ยไม่ใช่ปลานี้นะมั้ย
ไอ้มันวิ่งเข้านี่อีกแล้ว
โอ้ยนี่มา
มันนี้แล้ว โอ้ยโชคแห่งวิ่งเข้าไป
อะไรหนู
โอ้ ว่าป่ายีโชคกับวิ่งเขาปืนนี่หมดเลยมึง
ไหนกระชัง
ในคลิปผมไป ลงนะ
โอ้ยตัวใหญ่อยู่ เกือบโลโลได้อยู่
อะไรหนู
8 ขีด
ปลาที่แม่ชอบ
ดีใจด้วยกูไม่ต้องได้บริจาคปลา
ไหนกระชังที่กระชัง
นะครับ หนึ่งตัว ตัวแรก แสงงาม
ตัดหางของกา นี่อะไร
ไม่เหลือครับ
โอ้ยติด
ปลาตะเพียนป่ะ
อย่างมันตายยังไง อยู่ละ นี่กูเหงาแล้วกูโง่
ตะเพียนจริงๆด้วย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไอ้นี่มันเมียไม่บ้า
ตะเพียน
ตะเพียนครับ ไหนตะเพียน
ซ้ายมือตะเพียนจริงข้าวดีจริงๆ
เอากี่เบอร์
ปลาขมูเช็ด เกียร์ละกูดู ไปที่เหยื่อ
นี่ใช้นี้แม่ไม่ว่า
โอ้มาเริ่มเลยดู
ไซโลเลย ไซใหญ่แล้ว
ใช้นี้ไม่ว่า เอา โอ้โหสม เอา
โลกว่า
วันนี้ไงแกวะ กูชี้หาตัวนั้นนะ
นั่นแหละ
อยู่ยี่สกมันมากวน
สถานเลิกป่านับป่าเนี่ยตำรวจปลายปอมมันต้องบรรลุด้วย
ใหญ่จริงว่ะ
มาแล้วครับเจอหาว่าทำตัวละ
ไม่ใช่ประเด็นหรือเปล่า
ว่าไม่ขึ้นเลย
อย่าบอกนะมันติดอ่ะ ติดจริงด้วยว่ะ
มันดุกดิกไหม
อยู่คนมันพามาพันตัวเนี้ย
บอกว่าสามตัวกลับเถอะ
ปากบดีเลยเนี่ย โอ้ยสุดแล้ว
แป๊บวันนี้ยัง
ไหวเปล่า
ยกนี่แล้วป่ะ
ทำไมมันไม่ขึ้นนะ
นี่ไงปลานิลไง
ไอ้ปลานิล
เออ
เห็นแล้ว
เอาเลย ใส่ชุดเยี่ยมเลยน้องมี่
ยกครับขึ้น
เดี๋ยวใจเย็นดิหนูใจเย็นดิปลามันยังไม่ยอมอย่าเพิ่งใจเย็นไม่ใช่จิ๊บ ไม่ใช่ชม เนี่ยอันนี้ตักได้
นี่มันของเรา
เจ้าบอกไป เจ้าว่าบอกไปให้ไม่เข้านะสี่ห้าเหรียญ ทำไมไม่ร้องอ่ะ
มันก็
เฮ้ย
นี
เยอะ
่
กินข้าวปุ้นละก้า
ใส่โหล
ฮะ
สมกำขึ้นละ กำเลย
จำไม่ยัง
เอาไป
นี่สวยยามเนี่ยอยู่ฝั่งนี้ก็มาคิด แต่ถ้ามีหัวแล้วมาคิดน้องใส่เชียงบดีเลย
ใส่กันลูกแบบนี้เลย นี่ใส่ลูกแบบเก็ตตัวเหมือนนั่นใส่ ใส่ลูกแบบนี้แน่นอน
น้องพี่
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย กลับเลยกลับเลยตัวนี้กลับ
ไปทางไหนก็กิน
ได้แล้วตรงต่อพี่
เผื่อไปก่อไฟอีก เผาเลย
ไม่ต้องพูด
เผาเลย
ทำไมวิ่งเลย
เผากินกับน้ำจิ้มนะ
เฮ้ยจะให้สายมันก่อนเลย
ดูย้อนมา
โอ้ยดีเลย
ทำไมมันวิ่งมาเนี่ย
ไม่ใช่ปลานี่แล้ว บ้าแล้ว
ยี่สกยี่สก
ไม่สมอ สมอ
ในกอ
ใหญ่อยู่
ถ้าแขนเอาอยู่
โอ้ใหญ่กว่าแขน
เอา อร่อยไม่เบา
ว่าทำไมมันกดนะ
แล้วมันกดค้างนี่สุกกดค้างไก่บ้า มันกดนั่นแหละ
ผมเนี่ย ต้องสี ไหน
ยี่สกมา
ข้างหลังนะ
นี่ออกไปแล้วบินไปหมดละ ทันอยู่
ไปเจอกัน
ไปแล้วเออ
แล้ว
คิว
นี่ผมเปลี่ยน เปลี่ยน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดด้วย นี่กะ มันมีวะ
ไม่ผมเป็น ไม่ใหญ่เลยนิดหน่อย มันมาแล้วหนูมันแซงพี่แล้ว
มาพันหลายพัน
อย่าไปตรงนั้นเลยไม่อยู่ตรงกลางเลย
ไม่มันมุดไปข้างล่างหมดเลยพี่ อ๋อ พี่ยกคัน
เฮ้ยคนจะกลับบ้านปลากินดีใช่ไหม ไอ้แม่คนจะอยู่ไม่ผมไม่กิน
ชน ปลากินหายกินมาตัดกัน หาย
อยู่ไหม
ปลาขาว
อู้เกือบขาดปาก ตะเพียนมา
อะไรจะตัก
โอ้
มันใหญ่อยู่ด้วยเนี่ย
โอ้เยี่ยวใส่กูอีก ครับมาครับตัวที่สี่นะครับตอนนี้ แก้ว
เดี๋ยวเลยครับ ผมเดี๋ยวครับ ไม่ต้องมาถ่ายผมนะครับ เบ็ดลังเนาะ
เห็นไหม
นี่ไง
อ้าวมันไม่ทำที่เหยียบเลย
ไม่ก็นั่งนี่ไง
เบ็ดลังเนาะเบ็ดลัง
โอ้ย
โอ้
อะไรโอ้ยังอยู่ อะไรแหละอยู่ ได้เป็นปลาขาวอ่ะแต่เหมือนปลานิลเลยเว้ย
ใช่ไหม
ปลานิลเนี่ย มันขึ้นมาดีป่ะ เพิ่งตีเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
ไอตัวที่มันพันกัน
ไปไกลแล้ว ไม่ทันแล้ว
อืม
ให้เยอะมันจะให้มันอยู่แล้ว
ที่ห้าแล้วครับ ถ่ายไหม
ถ่ายอยู่
ทำไมไม่ใช่จิปเปอร์
ไม่โกง
4 โมงเนี่ยได้เลย กลับมาถึงบ้าน6 โมงพอดี เฮ้ย อยู่ด้วย นะมาแล้วแมลงมันกินฟางปูนไม่ใช่ปลานิลนะเนี่ย ปลานิลว่ะ
พันไหล
เก็บไปตีเลย ไม่กินแรง
เก็บข้อมูลไว้ในสมองนี่
เฮ้ยงูเหรอ
ทำไมมา
ใช่แล้วเนี่ย
ไม่ส่ง คันไหล โอ้ตะเพียนยักษ์
ตามมา เด็กน้ำเลยมั้ง
ยิบเฮ้ย
ไอ้นี่ก็
ทำไมน้องเมย์อยากกลับบ้านแล้วเนี่ย
น้องกันขวาทิ้งไปย้อน
อยากกลับก็
เอาไอ้ชม
หายมันเนี่ย
ยืนยก ความ
คนไปบดีไปตึงมัน
เดี๋ยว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  โอ้ ของอาร์ตนะครับกับของอันชม ห้าหางปนิน
ก่อนจะแยกทางเราต้องไลฟ์ก่อน
พาไปไหนเหรอ พาจงมากัน
ครับเดี๋ยวมาดูผลงานของวันนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วนะครับ วันนี้ก็ มาแค่ 5 ชั่วโมงนะฮะ ก็จะกลับแล้วนะครับ วันนี้เราก็ได้ ปลานิล5 หางนะครับ ปลาตะเพียนก็ให้พี่ไปแล้วนะครับ ครับ ก็ถ้ายังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ